ครับเอ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน สวัสดีครับลุงเจิมครับ
สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับน้องวิษณุครับครับ ก็เป็นไปตามสัญญานะครับที่ผมเคยได้ บอกกับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่ติดตามรายการของเรา ความคิด ความเชื่อความจริงนะครับ เราก็จะนำรูปแบบของรายการเนี่ยมานำเสนอใน หลายๆรูปแบบนะครับ วันนี้นะครับเรา มีแขกรับเชิญสองท่านนะครับ ท่านแรกนั่งอยู่ซ้ายมือผมนะครับคือ คุณลุงเจิมสิริสวัสดิ์นะครับสวัสดีครับคุณลุง เจิมครับ ท่านที่สองนะครับนั่งอยู่ด้านขวามือผมนะครับคือน้องวิษณุภูลสวัสดิ์สวัสดีครับ นะครับ สองท่านนี้นะครับ เดินทางมาจากจังหวัดบุรีรัมย์ เริ่มต้นออกเดินทางนะครับตีสาม ตีสามเมื่อวานเนี่ย นะครับแล้วก็มาใช้เวลาเจ็ดชั่วโมง วิ่งมา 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 วิ่งมาแบบไม่ย่อท้อ มีความมุ่งมั่น จะต้องมาถึงบริษัท TAMCO พิษณุโลกให้ได้ เพื่ออะไรครับเพื่อเขาจะได้สิ่งที่ เขาคิดเขาเชื่อว่าเขาจะประสบความสำเร็จจริงนะครับ น้องวิษณุภูลสวัสดิ์นะครับก็เริ่มต้นเดิมเป็น
เด็กรถ
คนขับรถเกี่ยว
เด็กรถครับ
เด็กรถ
ครับ
เด็กรถคือ
คนอาจจะระบี
คนอัจฉริยะโอ้ตายเนี่ยที่แล้วมาที่แล้วมาเจอ เจอคุณอะไรที่นครสวรรค์นะที่ไพศาลีนะครับอันนั้นแค่รองกระสอบนะครับ จากรองกระสอบ แล้วก็เลื่อนขั้นขึ้นไปเป็นคนขับรถ นี่จากเด็กอัจฉริยะนะครับแล้วก็เลื่อนขั้นขึ้นมาเป็นคนรองกระสอบแล้วค่อยเลื่อนขั้นขึ้นไปเป็นคนขับรถนี่ถ้าเกิดเปรียบเทียบก็คือเป็น พนักงาน ระดับต่ำสุดของ ของรถเกี่ยวข้าวอัจฉริยะล้างรถ
ครับ
ทำความสะอาด
ครับ
เติมน้ำมัน
ครับ
คล้ายๆกับเป็นออยอย่างนั้น
วันนี้
ออยเลอร์ออยเลอร์ แต่ดีครับ คนเรา ไม่เจอความลำบากเราก็จะไม่เจอความสำเร็จ
ครับ
นะครับความลำบากก็ เป็นที่มาของความสำเร็จผมพูดเสมอครับว่า ปัญหาคือเพื่อนสนิทปัญหาใช้ปัญญาแก้ปัญญาแก้ได้โอกาสพอโอกาสมาเราทำต่อความสำเร็จเกิดนะครับ วันนี้ ลุงเจิมศรีสวัสดิ์กับน้องวิษณุพุทธวรรณเนี่ย มาเพื่อมา เปลี่ยน จากออยเลอร์จากคนอัจจรบี จากคนรองกระสอบจากคนขับรถเกี่ยว มาเป็นผู้ประกอบการรถเกี่ยวคือเจ้าของ
ครับ
รถเกี่ยวเดินทางมาเพื่อจะมา จอง มาซื้อ รถเกี่ยวข้าวแบรนด์ TAMCO นะครับ น้องวิษณุภูสวัสดิ์เนี่ยนะครับก็ขับรถเกี่ยวปลดหนี้
ครับ ครับปลดหนี้ครับ
มาก่อนนะครับปลดหนี้ก็คือเป็นรถ gen เป็นรถ gen สาม gen สี่นะครับก็ขับรถปลดหนี้มาก่อน เห็นในเรื่องของประสิทธิภาพ
ครับ
การใช้งานง่าย
ครับ
อะไรต่างๆมามั่นใจรถเกี่ยวแบรนด์ TAMCO เพราะฉะนั้นเวลาที่จะขึ้นมาเป็นผู้ประกอบการเนี่ยนะครับก็เลือกแบรนด์ TAMCO
ครับ
วันนี้มาจองรถรุ่นไหนครับ
เงินมีครับ
เงินมีนะครับนะครับ เราสมัยก่อนนะครับเราก็จะมีไอ้หนุ่ม WiFi ไอ้หนุ่ม WiFi หมายความว่ายังไง ไอ้หนุ่ม WiFi หมายหมายความว่าเป็นลูกคนโตของบ้านขยันขันแข็งไม่เคยขี้เกียจเลยหาเงินหาทองให้กับครอบครัวนะครับนี่คือไอ้หนุ่ม WiFi นะครับ รุ่นที่สองก็คือรุ่นปลดหนี้นะครับใครมีรุ่นนี้ก็ปลดหนี้หมดเลยอย่างน้องคนนี้ขับรถรุ่นปลดหนี้
ครับ
นะครับเจ้าของก็ปลดหนี้หมดเลย
ครับ
นะครับเราปลดหนี้ปีสี่เก้าผมจำได้เราออกรถรุ่นนี้ปีสี่เก้าปลดหนี้นะครับ จากนั้นจากนั้นนะครับก็เป็นรถรุ่นเงินมีนะครับใครซื้อรถรุ่นนี้ต้อง
มีเงิน
มีเงิน แล้วก็เป็นรถตัวเล็กนะครับก็รถตัวเล็กคือรถตัวไหนครับมารวยเงินล้านครับโอเค นะครับเออเงินหมื่นไม่เอานะครับมารวยเงินล้านอันนั้นคือการตั้งชื่อสมัยก่อนนะครับแต่ตอนนี้ พอมาเป็น All New Pro All New Pro คือพัฒนาใหม่ทั้งหมดมันก็เลยมาเป็น S เก้าพัน S เจ็ดพัน S ห้าพัน S สามพัน C สองพัน สี่ C สองพัน นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราคิดเสมอว่า ถ้าเราไม่มีวิวัฒนาการถ้าเราไม่พัฒนาเราก็จะไม่สามารถต้านกระแสแห่งวิวัฒนาการได้นะครับก็กลับมาที่ คุณวิษณุพุทธสวัสดิ์นะครับ ทำไมถึง มา ซื้อรถมือสองจากโรงงานถ้าทั้งที่รถมือสองก็มีเกลื่อนกลาดโดยทั่วไป
โรงงานคิดว่า คิดว่ายังไงก็ต้องดีครับแล้วก็ซ่อมถึงแล้วก็เช็คให้ทุกระบบครับ
โอเค ก็หมายความว่า เอ่อน้องวิษณุคิดว่ารถเนี่ยมันดีอยู่แล้ว
ครับ
แต่ถ้าเกิดไปซื้อที่อื่นเนี่ยก็ไม่รู้ว่า เอ่อเจ้าของเก่าเขาใช้งานมามากน้อยแค่ไหน
ครับ
แล้วก็ไม่มีใครเช็คให้
ครับไม่มีใครเช็คให้
ว่าระบบต่างๆที่ที่เคยดีอยู่แล้วเนี่ยมันยังดีอยู่หรือเปล่า
ครับ
หรือเอ่อไม่มีใครที่จะซ่อมรถให้กลับคืนสู่สภาพเดิม
ครับ
ให้ให้เหมือนกับของที่มันมีคุณภาพ
ครับ
เลยคิดว่าซื้อมือสองโรงงานจะดีกว่า
ครับ
เพราะมือสองโรงงานเนี่ยเขาเรียกว่ามือสองพร้อมใช้
ครับ
เนาะ
ครับ
ก็เลยมั่นใจ อุตสาห์ขับรถเจ็ดชั่วโมงมา แล้วถามความเห็นของอ่าคุณลุงเจิมบ้างไหมคิดแบบน้องวิษณุไหม
คิดเหมือนกันนะครับคิดเหมือนกันครับ
คิดเหมือนกันเลยคิดเหมือนกันนะครับ
มั่นใจว่าคงจะสภาพดีแต่งถึง
ครับ
มือสองไว้ใจได้
ครับ ครับก็เรียก
ถึงมาหาบริษัทเลย
ก็เรียกว่าเอ่อต้องขอโทษนะครับว่า คนที่ อยากจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่เนี่ย บางคนเขาก็เริ่มจากเล็กๆก่อน
ครับครับ
เนาะ เรา ลองดู
ครับ
เหยียบเท้าดูอ่าเดินได้ไหมใช่ไหมพอคันแรกสำเร็จแล้วอ๋อต่อไปเราก็กล้าซื้อรถใหม่
ครับ ครับ
เนาะกล้าซื้อคันใหญ่กว่า
ครับ ครับ
เนาะสองคันช่วยส่งคันเดียว
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ถามความคิดหน่อย เราคิดว่าที่คนอื่นเขาคิดคิดกันเนี่ยว่ารถคือรถ รถทุกแบรนด์มันเหมือนกัน รถเก่าก็คือรถเก่ารถเก่าทุกคันคือเหมือนกัน ไปซื้อแพงทำไม ซื้อถูกๆจะดีกว่า มันมันจริงนะ ที่ที่เขาคิดว่ารถคือรถรถทุกแบรนด์เหมือนกัน น้องคิดว่ามันเหมือนเหมือนไหม
ผมว่าไม่เหมือนครับ <coughs> การซ่อมบำรุงมันก็ไม่เหมือน
คุณภาพ
คุณภาพก็ไม่เหมือนครับการซ่อมบำรุงก็ยากกว่า
การออกแบบ
การออกแบบก็ไม่แข็งแรงเท่าครับเท่าบริษัท
อ่า แล้วคุณภาพที่ที่ได้จากการเกี่ยวเหมือนไหม
ไม่เหมือนครับเข้า
ไม่เหมือนอีกโอ้แล้วคุณลุงเจิมล่ะคิดว่ารถคือรถไหมรถทุกแบรนด์เหมือนกันไหม
มันเหมือนเลยนะครับแต่ว่าเวลาการใช้มันไม่ได้เหมือนกันนี่เลยครับ
มันเหมือนแค่คือรถ
ครับมันเหมือนกันคือรถนั่นแหละ
มันมันเหมือนแค่ว่าคือรถ
ครับ
แต่คุณภาพการออกแบบ
คุณภาพมัน ใช่ครับ
การใช้งาน
การใช้งานครับ
ผลที่มาได้มันไม่เหมือนกัน
ครับมันไม่เหมือนกันตรงนั้นเลย
โอเค ก็เป็นนั้นว่า เราเราก็มีความเชื่อมั่นอย่างนี้นะครับ
ครับ
ก็เลยอยากจะฝากประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับท่านที่ คิดว่า จะเริ่มต้น ขยับนะครับจาก จากออยเลอร์จากเด็กอัดจระบีจากเด็กลองกระสอบข้าวจากคนขับรถจะขึ้นมาเป็นผู้ประกอบการ ท่านอาจจะเริ่มต้นได้ทั้ง รถใหม่ได้ทั้งรถมือสองแล้วก็ขอแนะนำมือสอง จากโรงงานนะครับซึ่งมือสองจากโรงงานเราจะมีเราจะมีให้ท่านเลือกสอง สองแบบนะครับคือมือสองห้างกับมือสองพร้อมใช้ราคา มาคุยกันได้ครับแต่เรื่องคุณภาพไม่ต้องห่วงอย่างที่น้องวิษณุกับอย่างที่ลุงเจอบอกเราดูแลขอให้เชื่อมั่นในแบรนด์ TAMCO นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณลุงเจอนะครับ
ครับ
แล้วก็ขอขอบคุณน้องวิษณุครับที่อุตส่าห์ตีสาม
ครับ
วิ่งมานะครับวันนี้ก็ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับทั้งสองท่านนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับครับ สวัสดีครับ